สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคน มาพบกับคุณครูมาลีค่ะในรายวิชาภาษาไทยวรรณคดีลำนำป.3 นะคะ เตรียมหนังสือเลยค่ะเตรียมหนังสือ วันนี้ครูคลิปนี้ครูจะสอนบทที่ 5 เรื่องกาเหว่าที่กลางกรุง เรามาอ่านคำศัพท์กันนะคะวันนี้ก่อนจะเข้าเนื้อเรื่องบทที่ 5 อ่านคำศัพท์ก่อนต้องมารู้คำศัพท์ก่อนโดยคุณครูมาลีค่ะ โรงเรียนสุขใจวิทยาของเราไปเลยค่ะวันนี้ดุดันสู้ๆนะครับไป เปิดที่หน้า 84 85 ดูรูปภาพก่อนที่จะเข้าบทนะคะ รูปภาพกาเหว่าที่กลางกรุง นะคะ ก็มี รูปภาพมีกาเหว่าตัวหนึ่งเขาไปอยู่ในกรุงได้ยังไงเนี่ยในกรุงเทพที่อากาศเหม็น ควันพิษเยอะแยะผู้คนเยอะแยะแต่กาเหว่าทำไมมาอยู่ในกลางกรุงซึ่งปกติแล้วกาเหว่าน่าจะอยู่ในป่าเนอะ ไป เรียนรู้คำศัพท์เขาก่อนหน้ารอ102คำศัพท์ คำแรกอ่านว่า กฎหมาย กฎหมายแปลว่าข้อกำหนดที่ใช้บังคับบุคคลให้ปฏิบัติตาม อย่างเช่นตำรวจนี้นะคะ เขาบังคับพวกเราให้ปฏิบัติตามกฎจราจรเนาะ ไม่ใช่สวมหมวกนี้เบี้ยวๆอย่างนี้ไม่ใช่เนาะตำรวจต้องตรงเป๊ะๆเครื่องแบบต้องตรงไม่ใช่อย่างนี้อันนี้เขาทำมาสนุกสนุกจิ๊บจิ๊บ <laughs> คำต่อไปคำว่ากระพัง กระพังในที่นี้คงหมายถึงหอยกระพง ซึ่งเป็นหอยทะเล ชนิดหนึ่งเปลือกบางยาวรีสีเขียว มีลายเป็นเส้นสีน้ำตาล อาศัยอยู่ตามพื้นท้องทะเลที่เป็นเลนปนทราย โดยยึดติดกันเองเป็นกระจุก หรือแผ่เป็นแผ่นใหญ่อ๋อเขาเกาะกันเองเนาะหอยกระพงพวกนี้กระพง กระพังซึ่งเขาหมายถึงหอยกระพงนั่นเอง ต่อไปคงคาแปลว่าแม่น้ำอันนี้เคยรู้มาแล้ว คลอนแคลนหมายถึง เคียงชิดกัน คลอแคลนนะชิดกัน ต้นว่าเป็นต้นไม้ชนิดใหญ่ ขนาดใหญ่ชนิดหนึ่ง ผลสุกสีม่วงดำกินได้อันนี้ต้นว่านี่รูปเขานะ ทิวทัศน์นะลักษณะภูมิประเทศซึ่งที่ปรากฏเห็นตามธรรมชาติ อันนี้ธรรมชาติก็แปลว่าสิ่งที่เกิดมีและเป็นอยู่ตามธรรมชาติให้ธรรมดาของสิ่งนั้นๆ ที่เป็นไป เองโดยไม่ได้ปรุงแต่งอันนี้ธรรมชาติเองโดยไม่ได้ปรุงแต่งมนุษย์ไม่ได้ทำขึ้นนะคะ แน่นขนาด หมายถึงแออัดนะบาตรก็คือภาชนะสำหรับภิกษุสามเณร ใช้รับ อาหารบิณฑบาตนั่นเองทีนี้เราไปดูคำศัพท์หน้านี้กัน ไปดู รูป กระพังหรือหอยกระพง หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่เป็นริ้ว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 ตัวเล็กๆเปลือกบางๆนะเวลาเขาอยู่ก็อยู่กันเป็นแพเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะ อันนี้เป็นอาหารแล้วค่ะ จานนี้มาเป็นอาหารที่เอามาผัด อร่อยมากใส่กับใบกะเพราใบโหระพาใบกะเพราประมาณนี้นะคะ เวลาผัดแล้วอร่อยมากไปต่อไปครับต่อไปคำว่า ต้นว่า หน้าตาต้นว่าเป็นอย่างนี้ต้นว่าเขาจะเป็นต้นใหญ่ ต้นใหญ่สูงนะคะ แล้วก็ นี่ ลูกของมันนะคะมันออกลูกเป็นอย่างนี้นะคะแต่งสีม่วงนี่คือแก่แล้วสีขาวเขียวๆม่วงอ่อนๆนี้ยังกินไม่ได้ไม่อร่อยนะ หวานนะคะสีอย่างนี้อร่อยกินได้แล้วนะคะลูกใหญ่ๆโอ้ย กินอร่อยมากรับประทานได้อร่อยนะบางคนก็เอาไปจิ้ม น้ำปลาไอจิ้มพริกเกลือพวกนี้อร่อยค่ะนักเรียนบางคนก็เคยทานแล้วนะรับประทานได้ต่อไปคำหนึ่งคำว่า รูปบาทนะบาทพระลักษณะบาทพระนี่ค่ะเป็นอย่างนี้นะคะ สมัยก่อนตรงนี้ก็เป็น ดินปั้น ซึ่งตกและแตกประมาณนี้เดี๋ยวนี้ก็เลยพัฒนากลายเป็นเหล็ก ตรงนี้ใช้เหล็กอลูมิเนียมประมาณนั้นตรงนี้ก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะมีขารองด้วยเวลาพระบิณฑบาต ก็ไปตกแต่งที่สวยงามนะไม่ให้ เวลาบิณฑบาตมันจะร้อนนะเอาข้าวใส่แล้วจะร้อนก็เลยเอาผ้า มาเชือกมาถักเป็น ทำให้ไม่ร้อนเวลาพระ ถืออุ้มบาตรมาตอนเช้าๆเนาะเอาน้ำข้าวร้อนๆใส่ก็บาตรก็จะร้อนนะพระท่านก็จะร้อนเนี่ยนะคะอย่างนี้ค่ะแต่พระองค์นี้คงไม่มีนะคะไม่มีก้นเพราะถ้าบิณฑบาตก็จะไม่เอาไอ้พวกรองๆนี้ไปนะ เวลาทานก็รับประทานฉันก็เอามาวางไว้บนที่วางบาตร นี่นะคะเวลาบิณฑบาตก็จะถือแบบนี้เองคนเคยเห็นนะคะ ไปต่อเลย มีคำศัพท์ต่ออีกหน้า103คำว่าบิณฑบาต กริยาที่พระภิกษุสามเณรรับของที่มีผู้นำมาใส่บาตร เช่นอาหารใช้สำหรับพระภิกษุสงฆ์หรือสามเณรเท่านั้นนะคะบิณฑบาต โพเป็นชื่อไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ มีใบรูปหัวใจ ปลายใบเรียวยาวคล้ายทางคล้ายหางนิยมปลูกในวัดนะต้นโพนี่มีหางด้วย ปลูกในวัดนะคะ ไม่นิยมปลูกที่บ้านเพราะว่าเป็นต้นไม้ใหญ่เวลา รากเขาจะใช้เข้าไปบ้านก็จะพังแล้วก็เวลามีพายุล้มทับบ้านก็อันตรายนะคะส่วนมากก็ไม่นิยมปลูก ภาคอีสานคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยนั่นเองแมงดา แมงดาลักษณะอย่างนี้นะคะสัตว์ทะเล รูปร่างคล้ายจานคว่ำเหมือนจานเนาะ หางยาวเป็นแท่ง บ้างเรียกว่าแมงดาทะเล แมงดาทะเลกับแมงดาที่อยู่ ไม่ทะเล อยู่บนบกอย่างเงี้ยอยู่ในท้องนาอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันนะคะอันนี้เรียกแมงดาทะเลเหมือนจานคว่ำก็คือแมงดาทะเล คำต่อไปเลิกคิ้วเลิกคิ้วก็คือยกคิ้วขึ้น ประมาณนี้ สันนิษฐานแปลว่าลงความเห็นเป็นการคาดคะเนไว้ก่อนนะสันนิษฐานว่าหรือฉันเดาว่าคงเป็นอย่างนี้อย่างนั้นคือคำว่าสันนิษฐานนั่นเอง หูฝาด หูฝาดก็คิดไปเองว่าได้ยินเสียงเพี้ยนไปนะคือการหูฝาดนะคะไปดูรูปของต้นโพ ต้นโพเขาจะใหญ่ประมาณนี้เห็นไหมคะว่าใหญ่มากไม่เหมาะที่จะปลูกที่บ้านก็ปลูก ส่วนมากก็จะปลูกไว้ที่วัดนะคะที่วัดเป็นต้นโพ ก็ประมาณว่าพระพุทธเจ้าท่าน มานั่งสมาธิที่ต้นโพเนี่ยค่ะประมาณนี้นะ อันดูใบเขาใกล้ๆเห็นไหมคะเขาจะมีปลายแหลมนะเป็นปลายแหลมเป็นหางเหมือนหางอย่างเงี้ยค่ะใบนี่ใบเขานะคะใบต้นโพ นี่อีกใบหนึ่งบางใบก็หางสั้นๆเนาะมีสีต่างกันไปก็มีนะ ไปต่อมีรูปอะไรอีก มีไหม รูปแมงดาทะเล นี่ค่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้อันนี้เหมือนจานคว่ำที่เขาบอกเนาะ มีหางด้วยหางแข็ง ต่อไป เวลาเขารับทานก็จะมีไข่นะเขารับทานตอน แมงดาเขาจะมีไข่นะรับทานแมงดาไข่แมงดานี่ มีรสชาติอร่อยมนุษย์ชอบรับประทานเอามาทำเป็นอาหารจานเด็ดเลยมาเลยค่ะนี่ค่ะเขาจะทำลักษณะนี้ซึ่งเป็นคล้ายๆยำไข่แมงดาทะเลประมาณนี้อร่อยอร่อยเนาะไปต่อเลย ไปที่การบ้านของเราดีกว่า ให้นักเรียนทำไมคะ อ่านคำศัพท์และคำแปลด้วย นะคะไม่ใช่อ่านเฉพาะคำศัพท์หน้า102ถึง103 2หน้าค่ะ ส่งเป็นถ่ายเป็นคลิปวิดีโอส่งครูค่ะไม่ได้เขียนแล้ววันนี้ลองอ่านดูบ้างนะลองอ่านดู แล้วก็ ช่องทางส่งงานคุณครูค่ะ ID ไลน์ครู S456ZGNSZ บอกชื่อเลขชั้นเลขที่ด้วยนะคะ ไป QR code ตัวนี้เลยค่ะ คลิปนี้คงจบลงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย